เรื่องข้าวกล่องในการแจกจ่ายสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เราได้รับการปักหมุดรายงานถึงภาพการฟื้นฟูสร้างพื้นที่อาหารของชุมชนหลายๆที่เพื่อให้คนในชุมชนได้เข้าไปใช้ประโยชน์จุดหนึ่งชมภาพจากสุรินทร์ค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับหมู่บ้านเขาโต๊ะหมู่ สิบเก้า ตำบลบักไดนะครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับจัดกิจกรรมปลูกป่านะครับเพื่อที่จะรักษาต้นน้ำนะครับเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นกันทุกๆปีเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำ ของอำเภอพนมดงรักนะครับที่ประชาชนนะครับและก็เกษตรกรในพื้นที่นะครับใช้ประโยชน์นะครับจากจากต้นน้ำนะครับแห่งนี้นะครับ
ที่ป่าชุมชนของตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักนะคะพื้นที่ป่าชุมชนตรงนั้นกว่า สองพัน ไร่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ใช้หาอยู่หากินเป็นแหล่งอาหารนะคะ แล้วจุดนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยเขาเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของอ่างเก็บน้ำบ้านเขาโต๊ะค่ะ ชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่ก็เลยช่วยกันดูแลมาโดยตลอดนะคะล่าสุดเขาจัดกิจกรรมช่วยกันปลูกป่าต้นน้ำค่ะ
ปลูกต้นไม้เพื่อ ก็ชาวบ้านเขาร่วมมือกันดี ผู้ใหญ่บ้านผู้นำทางอำเภอทั้งเจ้าหน้าที่ ก็อยากให้จัดทุกปีอยู่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งเกษตรกรชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือในการปลูกป่า เพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมให้ต้นไม้มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ ทำให้ ระบบสิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะคะ
ปลูกจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการ ดูแลอนุรักษ์ ป่าไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นต้นน้ำ แล้วก็ มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าแล้วป่าตรงนี้นี่ให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นป่าชุมชน ทุกคนเป็นเจ้าของนะครับปลูกเองดูแลเอง
ป่าชุมชนคนในชุมชนช่วยกันดูแลและใช้ประโยชน์นะคะเป็นมาตรการหนึ่งในการดูแลป่าให้สมบูรณ์ตามแบบของแต่ละชุมชนค่ะแต่นอกเหนือจากที่เห็นภาพชุมชนดูแลป่าอีกพิกัดที่บริเวณริมเขื่อนราศีสไลที่ศรีสะเกษชวนคุณผู้ชมดูภาพของชุมชนดูแลน้ำนะคะจุดนี้ค่ะชุมชนบ้านเหล่าโดนคุณวิภาดาฉุนกล้านะคะจากสมาคมคนทามปักหมุดรายงานภาพนี้ ชาวบ้านเหล่าโดนที่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเขาก็จัดกิจกรรมปลูกไผ่ริมตลิ่งหนองนกเจ้านี่แหละค่ะหลังจากที่หนองจุดนี้เนี่ยมีการขุดลอก แล้วหลายคนในพื้นที่นะคะก็เห็นประโยชน์ว่าขุดลอกแล้วดีค่ะแต่จะดียิ่งขึ้นถ้าเผื่อว่าปลูกพืชที่สามารถใช้ประโยชน์ได้บริเวณขอบหนองน้ำค่ะชมภาพกันหน่อยนะคะเป็นจุดที่ชาวบ้านเรียกกันว่าที่นี่คือแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาของชุมชนค่ะ คนในพื้นที่เขาช่วยกันดูแลมาโดยตลอดนะคะซึ่งอย่างกิจกรรมล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นว่าปลูกไผ่ปลูกป่าเนี่ยเขาบอกเลือกไผ่เพราะไผ่เป็นพืชสารพัดประโยชน์ค่ะรากไผ่ก็ช่วยป้องกันตลิ่งทรุดลำไผ่ก็เอาไปใช้สานเป็นเครื่องจักสานสร้างรายได้กับคนในชุมชนส่วนหน่อไม้ก็แน่นอนกินได้เป็นอาหารคนในชุมชนค่ะชาวบ้านบอกว่าในอนาคตจะพัฒนาพื้นที่ริมฝั่งตรงนี้ปลูกพืชผักปลอดภัย นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการดูแลทรัพยากรโดยชุมชนนะคะ ใช้งบประมาณไม่มากแต่ผลตอบรับที่ได้คุ้มค่ามากค่ะ คุณเจษฎาคุณวิสาคะภาพแบบนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่ ชุมชนดูแลน้ำชุมชนดูแลป่า เขาอยู่ใกล้ที่สุดค่ะ เขาก็จะรู้สึกรักและหวงแหน และเมื่อดูแลได้ประโยชน์จากป่าก็รักป่ามากขึ้นด้วยค่ะ
อยู่กับป่าไม่ใช่ว่าเราจะทุ่มแรงทุ่มกำลังไปอนุรักษ์ป่าอย่างเดียว ถ้าป่ามันให้คุณค่ากับคน คนก็จะอนุรักษ์ป่าโดยอัตโนมัตินะครับ
นี่เป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่หลายพื้นที่ที่ยังคงมีทรัพยากรพยายามที่จะดูแลแล้วก็ฟื้นฟู เพราะอย่างภาพตอนนี้คนกลับบ้านมากขึ้น
ครับ
หลายคนได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ฟื้นฟูตรงนี้ของชุมชนด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ